สวัสดีครับ ผมชายพรหมหนูจาก autopreview ดอท คอม วันนี้ผมอยู่กับ
สวัสดีครับ ผมรังสรรค์ทองฟูนะครับจาก In Marketing นะครับ
ปัจจุบันดูเหมือนว่าทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทย ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นอยู่ตลอดเวลา การได้ขับรถที่มีอัตราการบริโภคน้ำมันในแบบประหยัดนั้น ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่ง ได้ขับรถ Suzuki GL Plus Limitless Edition จากกรุงเทพมาหัวหิน ซึ่งพบว่ารถรุ่นนี้มีอัตราการบริโภคน้ำมันที่ทำให้พวกเรามีความสุขได้ในระดับหนึ่งครับ เรามาดูรถสภาพโดยรวมด้านนอกกันสักหน่อยพี่โยก
ครับคุณชายครับ รถรุ่นนี้ได้มีการปรับปรุงนะครับ เพิ่มความสปอร์ต
ครับ
ให้กับตัวรถขึ้นมาใหม่นะครับเริ่มจากโฉมด้านหน้านะครับ
อืม อ่า
มาดูด้านหน้านะครับ จะเห็นว่ามีอะไรสะดุดขึ้นมาสีแดงๆครับมี
ครับ อ่า
ทางซูซูกิเขาเพิ่มความโดดเด่นของการตกแต่งให้มีความเป็นสปอร์ตขึ้น แล้วก็มีเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้นะครับ
ครับ
ด้วยการคาดสติกเกอร์นะครับ
อืม
นะครับ เป็นสีเทาแดงนะครับนะฮะแล้ว
ครับ เป็นสติ๊กเกอร์นะ
ใช่ครับเป็นสติกเกอร์ครับเป็นสีเทาแดงส่วนอ่าอื่นๆนะครับ อย่างกระจังหน้าหรืออะไรมันก็
อันนี้คงเดิมคงเดิม
ใช่คงเดิมนะครับ
สิ่งที่เพิ่มเติมมาก็มีนี่ไฟสว่างกลางวันเป็น แอล อี ดี
ครับ
ในขณะที่ไฟหน้าเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดา
ยังเป็น อ่ายังเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับ
ครับ รูปทรงก็ทรงเดิม
ครับแต่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มเติมใหม่ก็มีเนี่ยพวกไฟตัดหมอกพี่โยงเนี่ยเขาทำไว้ให้แล้วนะถ้าเพิ่มเนี่ยได้
ครับ อ่าอันนี้สำหรับไร้ขีดจำกัด
รูป ใช่
อย่างที่แนวคิดเขาระบุไว้ว่าคุณอยากได้แบบไหนตรงเนี้ย
ใช่
ให้คนที่เป็นเจ้าของไปเพิ่มเติมเอาเองนะครับ
ครับ อ่า
ซึ่งเขาเตรียมเตรียมไว้ให้แล้ว
ครับ
นะครับ ถ้าดูจากด้านหน้านะครับ คุณชายมีอะไรที่จะเห็นชัดเจนบ้างไหมคือนี่ครับ
ลิ้นด้านหน้าเพิ่มมา
อ่านี่ครับคือด้านหน้า
เป็นเป็นเป็นสีดำนะ เป็นสีดำด้านนะพี่ยงนะ
ครับ ใช่สีดำด้านและข้างล่าง
กับ
เป็นสีเงิน
อ่า สีเงิน
นะครับสีเงินนะครับ ตัวนี้คือเป็นรุ่นใหม่ที่เขาให้มาใหม่จริงๆนะครับเนี่ย
อ่าเป็นชุดแต่ง
ชุดแต่งครับเป็นสปอร์ตนะครับ อันนี้รอบคัน
ฮะใช่
นะครับอันนี้รอบคันนะครับ
ครับก็ดูลงตัวดีนะ
ครับดูลงตัวดี
ดูทำให้รถดูดุดันขึ้น
ใช่ครับ มีเอกลักษณ์เป็นให้ความเป็นสปอร์ตให้อารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้
ครับ ทีนี้เราไปดูด้านข้างบ้างดูด้านข้างหน่อย
นะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ถ้าเกิดเราแวะมาดูด้านข้าง สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใหม่
ก็ซุ้มล้อ
จากที่เห็นก็คือ ซุ้มล้อนะครับ
ซุ้มล้อ
เป็นซุ้มล้อ
สีดำด้านเหมือนกันสีดำด้านเหมือนกัน
อ่าเป็นซุ้มล้อสีดำ
อ่า
คุณสมบัติของซุ้มล้อสีดำก็คือดูแลง่ายนะครับ
ถ้า
ทน
เป็นรอยขีดข่วนก็ได้
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ต้องไปทำสี
นะครับ
ในขณะที่ล้อก็เป็นล้อกระทะ
ได้ล้อกระทะฝาครอบนะครับมากับยาง
ล้อกระทะ เป็นฝาครอบ
Bridgestone
อ่า
หนึ่งเจ็ดห้า ขนาดยาง หนึ่งเจ็ดห้า หกห้า
อ่า
สิบห้า
ครับ
นะครับ เป็นล้อดิสเบรกนะครับสำหรับล้อหน้านะครับครับ
ในขณะที่ด้านข้าง ด้านข้างก็เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะฮะขี่สวิฟเนี่ยถ้าดูดีๆเผินๆเหมือนรถสองประตูนะพี่โย
ใช่ครับ
นี่มันก็มีที่เปิดเป็นกุญแจ keyless keyless กุญแจเราอยู่ในกระเป๋าเราก็มาใกล้ๆเราก็เปิดได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ผมบอกว่ามันเหมือนรถสองประตูยังไง ที่เปิดเปิดประตู ประตูบานนี้มันอยู่ตรงไหน
อ้าวประตูด้านหลัง อยู่ตรงนี้ครับ
เออ
อ่าเหมือนรถสปอร์ต ราคาแพงนะครับนี่ครับคุณชายลองมาเปิดดูครับ
อืม
ลักษณะของสรีรศาสตร์เนี่ยครับอ่านะ
ง่ายๆเปิดง่ายๆแต่ก็ถูกซ่อนไว้ด้านบนถ้าดูเผินๆเนี่ยมันเหมือนรถสองประตูมากเลย
นะเปิดง่ายๆอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
ทำให้รถดูสปอร์ต
ใช่เหมือนรถสปอร์ตหรูนะครับ
อืม
มาทาง ด้าน
ด้านท้ายด้านท้าย
ด้านหลังนะครับโอเค
ด้านท้าย
ซุ้มล้อก็เหมือนข้างหน้า
อ่า
นะครับก็เป็นซุ้มหลังเป็นล้อกระทะมีฝาครอบแล้วก็เป็นดัมเบรกนะครับ
ก็สีดำด้าน ที่เพิ่มมานี่ สีดำด้านเหมือนกัน
ครับ ครับสปอยเลอร์
นี่เป็นสปอยเลอร์
ครับสปอยเลอร์ลำด้านมี
เสาอากาศเป็นรูปครีบฉลามเหมือนเดิม
แบบใหม่ ครีบฉลามทันสมัยขึ้นนะครับสวยงาม
อืม ทันสมัยดู นี่มาดูสิ่งที่เพิ่มเติมนี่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 ดูชุดแต่งเขาดิ
ครับ ใช่ครับ นี่เห็นไหมครับชุดแต่ง นะครับมีท่อนะเหมือนมีท่อหลอก
อืมแล้วก็ทำให้ดูรถดูดุดันขึ้นไง
นะทำให้ อ่าดูดุดันสวยงามนะครับชุดนี้เป็นชุดเดียวนะครับ กับ ข้างหน้านะครับชุดนี้จะเป็นรอบคัน
ครับ
นะครับชุดแต่งชุดนี้นะครับ
อืมอืม
รอบคันนะครับ
อันนี้ก็แต่งมาจากโรงงานเลยนะ
ใช่เป็นชุดแต่งจากโรงงาน
แต่ง อ่า
นะครับ
คือถ้าจะ เรามีงบเหลืออีกสักนิดนึง ไปเปลี่ยนล้อแม็กนี่จบเลยสบายดูที่ด้านท้ายกันสักนิดนึง
ใช่ครับ
กว้างไหมดูดิ
ครับลองเปิดดูครับคุณชาย
นี่เขามีโช้คอยู่
นะมีโช้คนะครับ
มันไม่ต้องออกแรงมากมันก็เปิดได้ละ
ไม่ได้ออโต้นะครับพอได้จังหวะที่เรียกเปิดนิดนึง
นี่เขามี
นะครับ
ที่บังของบัง
อ่าที่บังนะครับบังของนะครับหลังก็เปิดขึ้นนะ
อืม อันนี้ก็ถอดได้นะพี่โยงถอดได้
อ่าถอดได้ครับนี่
ดูความกว้างขวางหน่อยภายในเป็นยังไงบ้าง
ครับดูของ
ก็กว้างอยู่นะเก็บสัมภาระ
ภายในห้องเก็บสัมภาระนะครับก็กว้างพอสำหรับการเดินทาง
ได้อยู่ ครับ
นะครับแล้วก็ ใส่ถุงกอล์ฟก็ได้หนึ่งถุงแล้วก็กระเป๋า
ก็ได้อยู่นะ เออ กระเป๋าเดินทางสบายสบาย
เดินทางครับมาดู ข้างล่างนะครับเปิดมาตรงที่เก็บยางอะไหล่นะครับ รถสมัยนี้ เป็นไงครับคุณชาย
ไม่มียางอะไรแต่เขามีชุดปะยางมาให้
ใช่ครับเป็นเป็นสมัยใหม่เป็นรถสมัยใหม่นะครับเราลองยกนี้ขึ้นมาไม่มียาง
อ่า ไม่มีไม่มี
นะครับ นี่ครับไม่มียาง
อืม
ไม่มียางอะไร
แต่เขามีชุดซ่อมมาให้
นะครับไม่มียางอะไรแต่มีชุดซ่อมมาให้
แต่ทีเนี้ย การใช้ชุดซ่อมนี่ก็ต้องเรียนรู้กันก่อนสักนิดนึง
มี การพับเบาะเพื่อใช้ งานของเบาะแถวหลังนะครับ เบาะแถวหลังนี่เป็นเบาะแยก หกสิบ สี่สิบ นะครับ
อ่า
สามารถ พับได้เพื่อให้
เพิ่มพื้นที่
เพิ่มพื้นที่ในการขนสัมภาระ
นี่พับเก็บง่ายมาก เพิ่มพื้นที่ซื้อนู่นซื้อนี่เพิ่มเติมพื้นที่ได้
นี่ครับ เพิ่มพื้นที่ในการขนสัมภาระนะครับ
นี่
นี่แผ่นนี้อยู่กับผม แผ่นนี้สามารถถอดออกได้นะครับ นี่ครับ
อืม
เราจะซื้อต้นไม้นิดๆหน่อยๆได้นะครับ หรือว่าไปทำ
ได้ได้ซื้อของที่ใหญ่
อ่าหรือว่าไปทำกิจกรรมกับครอบครัวที่ต้องขนสัมภาระที่มี
จักรยานคันเล็กๆพับได้นะ
ได้ครับจาก
เรามาอยู่ในภายในของ Suzuki Swift GL Plus แล้วนะครับ ในภาพรวมของ ด้านหน้าก็เหมือนรุ่นเดิมๆเหมือนรุ่นเดิม มีพวงมาลัยเป็น ดีไซน์ D-shape ก็จะมีตัดตรงนี้นิดนึงเพื่อเวลาเลี้ยววงเลี้ยวมากๆจะได้ไม่ติดเข่า ก็มีรวมๆมีปุ่มสตาร์ทด้วยนะพี่โยงนี่
ใช่ครับ ปุ่มสตาร์ทครับ
ไม่ใช่แบบ กุญแจแต่เป็นปุ่มสตาร์ท กดปุ่ม พวงมาลัยก็มัลติฟังก์ชันควบคุมวิทยุ ได้
ใช่ดูข้อมูลการขับขี่นะครับครับ
ได้ อ่า
นะครับ
ระบบแอร์ก็เป็นออโต้ มีปรับความเย็นเพิ่มความเย็น มีครบเหมือนกันนะครับมี ยู เอส บี ที่ชาร์จ มีครบ
ใช่ครับ
ดูช่อง ปรับอากาศเนี่ยใหญ่มากทำให้รถได้เย็นมากขึ้น
ใช่ครับ
ในขณะที่เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะพี่โยงนะ
ซี วี ที ครับ
ซี วี ที
มีปุ่มสปอร์ตนะครับ
อ่า
มี overdrive ปุ่มสปอร์ต
โอ้ไว้ด้านข้างด้านข้างด้านข้าง
ด้านข้างนะครับถ้ากดแล้วก็จะเป็น
ปุ่มสปอร์ต
ตัว S ไปปรากฏบน เอ่อ หน้าจอนะครับ
นั่น
จะให้รู้ว่าตอนนี้เรา
อ่า นั่นหมายความว่าอยู่ในโหมดสปอร์ตถูกไหม
ใช่ครับ
อืม รวมๆก็ สมกับเป็นอีโคคาร์นะด้านหลังนั่งกว้างไหมพี่โยง
นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ผม อยู่ด้านหลังนะครับ เอ่อเบาะด้านหน้าที่ปรับอยู่เนี่ย เป็นเบาะตำแหน่งที่ปกตินะครับ คนด้านหน้านี่อย่างผมเนี่ย คุณชายนี่ผมสูงร้อยแปดสิบห้า
อืม
นะครับร้อยแปดสิบห้าอันนี้เบาะข้างหน้าปรับในตำแหน่งปกติแล้วสำหรับผู้นั่งคนโดยสาร
ครับ
เบาะอันนี้ก็ปกติ เบาะด้านคนขับก็ปกตินะครับ
อ่า
เนี่ยผมนั่งอยู่ผมสูงร้อยแปดสิบห้า
อืม
นะครับ เข่าก็เหลือประมาณจากเบาะหน้าก็ประมาณหนึ่งกำปั้น
อืม อืม
นะครับ กล้องมาดูศีรษะศีรษะก็ประมาณหนึ่งกำปั้นครับ
ยังเหลือยังเหลือ
ยังเหลือนะครับถึงกำปั้นเนี่ย
เออ
ก็ถ้าเทียบกับเป็นรถ ประหยัดรถอีโคคาร์แล้วเนี่ย ถ้าการใช้งานนะครับ แบบเนี้ย
อ่า
ลักษณะแบบเนี้ยผมว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานสำหรับการเดินทาง
เพียงพอนะ นี่นั่งสองคนสบายนะนั่งสองคนก็
นั่งสองคนสบายครับเนี่ยผมก็นั่งอยู่แบบเนี้ย
สบายสบายมากหลวมหลวม หลวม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 สบายสบายความเร็วที่เราเดินทางไปหัวหินนะครับ
ใช่
อยู่ในระดับที่ หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตามแต่สภาพการจราจรอำนวย เสียงที่เล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสารก็ถือว่าน่าพอใจ ไม่ดังมากนัก ไม่รบกวนมากนัก ขณะนี้เราใช้ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาที แต่ถ้าเรากดคันเร่งลงไปเพิ่มลงไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียงก็ดังเข้ามาบ้าง แต่ก็อยู่ในภาวะที่รับได้ ไม่หนวกหูมากนัก ในขณะที่อุณหภูมิภายนอกถือว่าร้อนมาก แต่ด้วยประสิทธิภาพของระบบปรับอากาศของ Suzuki ที่เป็นดิจิตอล ตอนนี้เราตั้งอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบสามจุดห้า ก็ถือว่าสบายสบาย ไปดูเครื่องยนต์กันสักนิดนึงยงเปิด
ใช่ครับ เดี๋ยวดูกันครับว่ารถอีโคคาร์คันนี้
อ่า
เครื่องยนต์จะเป็นยังไงนะครับ ดูลักษณะเครื่องยนต์นะครับภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ย เครื่องยนต์ไม่ใหญ่มากนะครับเหมาะพอดีกับการใช้งาน
อืม ครับ
ตามเจตนารมณ์ของรถอีโคคาร์
อือฮึ
นะครับ คือรถประหยัดน้ำมันนะครับ
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้โล่งๆสบายๆ
อันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แปดสิบสาม แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที ในขณะที่แรงบิดที่ หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที ดูดิพี่โยงเครื่องยนต์เขาดูโล่งๆ ซ่อมแซมง่าย บำรุงง่าย
ใช่ครับ เครื่องยนต์รถประเภทนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้
อ่า
นะครับ
ใน Eco Stick เขาบอกว่าประหยัดน้ำมันถึง
ห้อง
ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรพี่โยง
ครับ
มันคุ้มค่ามากๆกับราคาน้ำมันในปัจจุบันนี้ พี่โยงว่ายังไงดูดิ
นะครับ ถ้าผมดูแล้วนะครับโรงงานเขาระบุว่า
อืม
อัตราประหยัดตามมาตรฐานของเขาเนี่ย ยี่สิบสาม กิโลเมตร
ใช่
ต่อลิตร
อ่า
ถ้าเกิดเราขับใช้งานจริงๆอ่ะอาจจะไม่ถึง แต่
ไม่ถึง ใกล้เคียงนะ
ผมก็มั่นใจว่า สิบขับแบบธรรมดาใช้งาน
ใกล้เคียง
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ได้แน่
ผมว่าเห็น
อ่า
อ่าซึ่งในสถานการณ์ราคาน้ำมันแพงๆแบบเนี้ย
ครับ
ผมว่าการใช้รถอีโคคาร์
อืม
นะครับ โดยเฉพาะ Suzuki Swift จี แอล Plus คันนี้
อืม
จะให้ความสุขกับคนที่เป็นเจ้าของ
ครับ
แล้วสามารถอตอบโจทย์การใช้งานของคุณได้ทุกวัน
อืม ครับ
นะครับ
ถ้าผมซื้อวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรพี่โย
วันนี้ถ้าคุณไปติดต่อที่โชว์รูมซูซูกิวันนี้
อืม
เขามีโปรโมชั่น
น่า
สำหรับซูซูกิ
เออ
รุ่นนี้นะครับ คือหนึ่งดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามสาม
เออ
น่าสนใจไหมครับคุณสมชายน่าสนใจไหมนะครับ
เออ มีซูซูกิช่วยจ่ายด้วยนะรู้สึก
สอง มีซูซูกิช่วยผ่อนอีก สามพัน
เออ
บาท สิบ เดือน น่าน่าสนใจไหมครับคุณชายคุณชาย
ใช้ได้เลยผมถึงบอกเนี่ยว่ามันน่าสนใจตรงที่น้ำมันเออ
สาม บริการฉุกเฉิน
สามปี
เออสามปียี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ
ครับ สี่อ้าวยังไม่หมดนะครับ
ยังไม่หมดอีก
มีช่วยเหลืออุปกรณ์ตกแต่ง ฟรีอีกสามหมื่น
เออ เหรอ
ครับ
โอ้โหมีประกันชั้นหนึ่งอีก
มีประกันชั้นหนึ่ง เอายังไม่หมดอีกเลยมีประกันชั้นหนึ่ง ฟรี หนึ่งฟรีอีกหนึ่งปี
เออ
นะครับ
ชอบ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 
นะครับ
ราคาเท่าไหร่นะพี่
ราคาห้าแสนเจ็ดหมื่น
สองพันบาท
สองพันบาท
แต่ผมไม่ชอบสีนี้ถ้าผมผมชอบสีขาว
อ๋อสีขาวคุณชายง่ายๆจ่ายเพิ่มครับ
เออ เหรอ
ครับ
โอ้
ง่ายๆนะครับ
แจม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 วันนี้เราได้มีโอกาสอยู่กับ Suzuki GL Plus รุ่นนี้ ถือว่าเป็นรถที่น่าซื้อในภาวะราคาน้ำมันสูงมากๆอยู่ในขณะนี้ ตามที่ผมได้บอกไปว่าการได้ขับรถที่มีสมรรถนะและก็ประหยัดน้ำมันนั้นถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งณวันนี้นะครับ ความประทับใจของรถรุ่นนี้ มีทั้งรูปลักษณ์ที่สวยงาม สมรรถนะโอเคประหยัดน้ำมัน ในขณะที่ออปชั่นต่างๆก็ครบเครื่อง ถือว่าคุ้มค่า สำหรับผม สำหรับพี่โย่งเป็นยังไงบ้าง
นะครับจากที่เราได้สัมผัสรถคันนี้มาด้วยระยะทางเกือบสองร้อยกิโลเมตรจากกรุงเทพมาที่หัวหินนะครับ
อืม ครับ
ผมได้ทดลองขับแล้วนะครับการขับขี่ดีการควบคุมรถดี
อืม
นะครับเพราะว่ารถคันนี้ เป็น ตัวถังแพลตฟอร์ม Heartect
อืม
นะครับมีขนาดกว้างเบาแล้วก็ควบคุมง่ายนะครับ
อ่า
มันก็ตอบโจทย์จากที่คุณชายว่าว่ารถคันนี้ประหยัดน้ำมัน
ครับ อ่า
ถูกต้อง ตามสถานการณ์มีความสุขรถคันนี้เติมรองรับเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ
ครับ
นะครับ อี ยี่สิบ ทุกวันนี้ก็สี่สิบกว่าบาทนะครับประมาณสี่สิบห้าบาท
อ่า ครับ
นะครับแต่รถคันนี้สามารถช่วยให้เราประหยัดได้ด้วยมีอัตราการประหยัดที่ระบุจากโรงงานว่ายี่สิบสามกิโลเมตร
อืม
นะครับต่อลิตรแต่ใช้งานจริงๆอาจจะไม่ถึงยังไงก็แต่แต่ยี่สิบนะครับก็ขับไปเรื่อยๆนะครับถามว่ารถคันนี้น่าซื้อไหม
อืม ครับอ่า
จากที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่า
ครับ
โปรโมชั่นที่เขาให้มาเนี่ยน่าซื้อมากๆนะครับกับสถานการณ์แบบนี้
ครับ อ่า
นะครับน่าซื้อถามว่าผมจะตัดสินใจซื้อไหม ผมก็ เท่าที่ผมลองขับผมก็รับรองว่า
อืม
เท่าที่ลองขับรถคันนี้มาเป็นทางเลือก
ครับ
ลำดับต้นๆสำหรับรถอีโคคาร์
อ่า ครับ
ในยุคนี้นะครับเพราะอะไรหนึ่งรูปลักษณ์ทันสมัยสปอร์ต
อืม
นะครับแล้วก็สองการใช้งาน นะครับ คุ้มค่ากับการใช้งานทุกวัน
อืม
สามโปรโมชั่นเพียบ
อืม
หน้าตาดีภาพลักษณ์ดีคนที่เป็นเจ้าของ ขับรถไปไหนเดินลงมาจากรถ
ครับ
ก็เท่
อืม
นะครับ
ผมเสริมอีกนิดนึงพี่โยง Suzuki Swift เนี่ยตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยเขามียอดขายไปแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน คัน ถือว่าไม่น้อย
หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันคัน
ครับ
ครับถือว่าประสบความสำเร็จ ในตลาดเมืองไทยพอสมควรนะครับ หลังจากที่เปิดตลาดมา มันมีสองเวอร์ชั่น ตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกยันเวอร์ชั่น
อ่า
นี้
อ่า
นะครับ ถือว่า ยอดขาย
ในรุ่นนี้ในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท ถือว่าคุ้มค่า ครับ ครับวันนี้เรา พบกับ Suzuki GL Plus กันประมาณนี้ พบกับผมและพี่โย่งได้ในรายการโย่งชายรายงานยานยนต์ที่ YouTube Auto Preview ในขณะที่ของพี่โย่งชื่อ
ครับ พบผม รังสรรค์ทองภูนะครับที่ YouTube In Marketing นะครับกับรายการโย่งพายรายงานยานยนต์
ครับผม
วันนี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชม แล้วก็รอโอกาสหน้าติดตามพวกเราใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ